อ๋อ สบายดีลุงเรือง กินหยังเดี๋ยวนี้
จักแมว
ซ้ำมาปีอีกวะ
ย่างหมูย่างหมู
สบายดีบ่าวไว้ นี่สบายดีพ่อทองพ่อเฒ่า
สบายดีมามา
น้องวิ น้องวิ
สบายดี
ว้าย
ย่างหมู
น้องวิก็มากินบ่ลูก
ย่างหมูปีใหม่
มาจะจวดนำกันเลยพี่น้อง
กินได้ ทุกเลยเขา
ไปแล้วแม่หลาไปกินนั่นล่ะ กินน้ำพอไว้ ปิ้งหนังหมู
กับปิ้งปลา
ปิ้ง
กินแล้วไหมลูก
ปิ้งย่างน้ำมันหมู
น้ำมันมันบ่
นี่คือน้ำมัน
หนังบ่ เอาเขากินแล้วลูกเขากินแล้ว นี่จะเก็บบ่
แก้วมีช่องแนบบ่แก้ว
ผมก็คือ
ไปนั่งน้ำพ่อเฒ่า ไปนั่งน้ำพ่อเฒ่าอยู่ไม่เก็บ เออไปย่างไปก่อน
แก้วขม
เดี๋ยวดี เดี๋ยวดีบ้าน
ช่วงอะไร
ได้บรรยากาศพี่น้อง
วาสนาบ่ถึงอันนั้นบ่ถึงแบะพี่ใดก็ว่าสิได้กินแบะพี่น้องเอ้ย มาไว้กับไปเผาถ่านว่าสิได้อันชื่อแบะบ่ได้ก็ ทีมงานเผาถ่านก็จืดจางบ่รู้ได้ว่าแบะพี่ใดก็ได้
เอาบ่เข้า
โครงงานเจ้าโยน
กินเลยแม่ลูก
น้ำผม
ว่าแม่เอาไว้ให้ โอ้ยสาหัวบ่นี่
อยากกินแบบมันจะอย่างนี้เป็นเขาแบบ
สาหัวใหม่
อยากกินแบะ
ข่อยบ่อยากเลยแต่
กินเลยลูก
อยากให้
น้องวิก็มาห่วมน้ำพี่น้อง
อยากไปหาเลย
น้องวิก็
เบอร์เฮ็ดอยู่
น้องวิก็มาห่วมน้ำกินน้ำกันเนาะ
สงกรานต์เนี่ย
เพิ่นว่ากินอัน ย่างไขมันหมู กับปิ้งปลากับแจ่วเนาะ
สินอนแบบได้มันๆน่ะ
เพิ่นท่านั่งก่อนพี่น้องไว้มีเก็บปลาแทน
กินกับลุงเรื่องพอกี้กับพ่อทองน้องวิ มาไว้เนาะ พากันกิน
แต่หัวอยู่
มามา
แซ่บอยู่บ่พ่อเฒ่า แขว แขวบ่ดีปะ
ได้คือบ่เอาเขา
แขวอยากร้อน
ฮะ อยากแล้วบ่เอาบ่เขา
กินเด้อข้าวนะลูกมันวินหัวได้น้ำมันหมูนะ น้ำมันหมูวินหัว
แล้วแหละบ่เอาแล้วล่ะ
แซ่บบ่บ่าวไว้
โอ้ยกินเหล้า
สุดยอดพี่น้องเอ้ย คันแม่นว่าคันว่าแล้วคันแม่นมี จับจุนี่แห้งขี้แคบวันนี้ <laughs> ปิ้งหมู ปิ้งแต่มันหมูพี่น้องเอ้ยนี่น่ะ
ให้บ่าวไว้กินก่อนเนาะพี่น้องก่อนไม่เล่เห็ดอันน้ำข้าวปุ้น
มาเด้อมากินนำกันเด้อ
แล้วหาจังสิไปงัดข้าวปุ้นน้ำกัน เดี๋ยวในซอยพักไว้เลย ยังแต่บ่ทันล้าง
บ่ทันได้ต้มน้ำร้อนอยู่
ฮะ นั่งรถ นั่งรถนั่งรถนั่งก็พอไหวนั่นแหละ มันเป็นน้ำมันหมูบ่เจ้าหรือบ่อยากบ่
บ่คือข่อยเฮ็ดข่อยเฮ็ดแล้วเยอะแล้ว
เอาน้ำมันต้องมากินในคนหนึ่งลูกเอาน้ำแข็งมาด้วยนะจ้ะ
น้ำแข็งบ่ข้าวบ่
บ่น้ำแข็งซื้อมากินแบบกินเบียร์โดยเฉพาะ
อ๋อ
ใส่ทั้งไว้อยู่
อืม
มีน้ำมันลมเอามากิน อยู่ในเฮือนแล้ว
เออ มีผู้ตามมาเด้อผู้ตามมาเลยผู้ ฮะ
มากินข้าวไหมร้อย
นั่งยังยอม
อิหยังนะ
มากินข้าวแล้วมากิ
เลยนะเก็บปลาพี่น้อง
นก่อนไหมมันจะบ่หลายคนมาลงมา
เออ มากินน้ำกันนี่
มากินก่อนเลยบ่ต้องไปอยู่เขาไปไหนวะ
ขึ้นผู้ไปนั่งข้างน้องผู้ นั่งข้างน้องวีผู้ลูก
ไปแล้วกินกัน
พา
เบิดแล้ว
นั่งแล้วกำลังเริ่ม
ฮัลโหล
มีผู้ก็มาสบายดีมีผู้
มันสิบอกว่าน้ำพ้นตกนะ
กินบ่
เก็บก็ได้เท่าไหร่60-70 โล
นั่งกินอยู่เตียงเลยพี่น้อง
50 โล ฮักก็เริ่มเก็บ ของเขาไปสิมึกอ่ะ
นั่ งกินอยู่ในเตียง
นี่ของข่อยราคาขึ้นแน่จังหน่อยแค่แน่ เที่ไหนยังเต็มข่อยหลายกลุ่ม
มันก็ถึงวางล่มวางได้ล่ม นอนได้
ไอ้ยังลูก ฮะ
บึงก้างของเพิ่น
มันบ่ซักรักมันเนาะ
แซ่บอยู่มี กินข้าวอยู่กลางเตียงนะพี่น้องเอ้ย
กินข้าวกลางกันนะกลางอากาศ
กลางเดินเนี่ย
มันนี่เป็นวันเลยนะครับ
กินอยู่ในเตียงเนาะ
มันนี่แม่นวันจินเนาะพี่น้อง
ว่าเป็นวันศีล
มือตื้อๆเลย
มืดเนาะพอเป็นวันมืดเป็นวันศีลนะ เป็นวันศีลดับมันเลยบ่แม่นศีลเพลงเนาะ ก็เลยมืด
สั่นเราได้ปิ้งหัวเป็ด เนาะ
นั่งอยู่ในเตียง พอพ้นสิตกก็บ่ตกก็เถื่อเนาะ
บ่ได้กินสนามปูนนะกินสนามดิน
เฮิง ขันยามหอบยามปีใหม่มันนี่สิได้ร่วมกลุ่มกันตลอดดอกพี่น้องเอ้ย
จึงสิได้เห็นหน้ากัน
กันมาย่ำบุญจักไปทางใดคนละทาง
ยากวะ ลุงเรื่องกับ หากะคายหมากกะโพดแล้วลุงเรื่องก็ได้
แล้วแล้ว ยาถึง
อย่า
พ่อป้าภาษาอยู่
ได้เป็นทิศสองทิศแล้วบ่ไอ้
กลางมาลูก
อืม
นี่กะ
ซื้อน้ำเพิ่นอยู่บ้านน้องนักการบ้านนั่นนะพ่อเพิ่น
นั่นพอประคามมันก็
อืม
เราชื่อว่าลุงตาม
อืม
โง่เลย
45
ใส่ปลาบ่
ใช่ป่ะ
45,000บ่
เออสี่ปัญหาลง
ห้ำลืนเขาของได้ละ
มสี่
มาสี่
เพิ่นเรียกบ่สอเขาเลยเนี่ยเด้อ
บ้านเฮานี่นะ
เรียกไปสอเขามาเดี๋ยวเขาเลยให้เด้อ
เพิ่นยังเขาโรงเรียนเพิ่นยังบ่ได้พักเนาะ
ว้ามือเหมือนน้ำมันใส่ผมมันอยากไว้เลยนี่เนี่ย
อันนั้นเด้เราสร้างหัวใหม่เด้
ไอ้เนี่ยแต่ว่ากินแล้วนอนพี่น้องก็มากิน <coughs> โอ้ย
โอ้ย
มันบ่ได้แจกเพิ่นสิตั้งเสา
โอ้ย
นี่
นี่นะโอ้ย
นี่นะ
เอาเข่าให้แน่
มันต้องทำแต่วันต้อง
พอไว้เอาเข่าให้แน่พอไว้
มึงไปเบิ่งเรื่องไป
เรื่องใด
เรื่องบักตองมึงไปเบิ่งว่า
มันหยบไว้ มันหยุบบ่
ดินเขา เออทำ
เออ
เทเพิ่น ไปเบิ่งแน่ของมึง
หยุบ หยุบหน้าหยุบหลัง
นอกนานั่งแลนลงถึงกลางนี่
อ๋อ
ปฏิบัติ ยังเก็บใหม่
อืม
คือใหม่ตัวปฏิมันใหม่
พากินกันกินต่างน้ำหมอกเนาะพี่น้อง
อยู่ได้เป้าไอ้ปีนึงนี่ ต้องไปเอื้อนไปเอื้อนอย่างเงี้ยมันมั่นใจ มันพอปีเอาตัว เราคนดินไปแล้ว มันที่ละทางก็ปีนึงที่
ใกล้สิเกี่ยวเขาสิจำได้แล้วเขาสิปลูกพริกเต็มหมดเนี่ย เก็บก่อนขายก่อนหมู่เลย
ตรงเดือนหกนี่ต้อง ผมนี่ก็พกไว้
ปลูกเต็มหมดเดิน
ตอนเดือนหกลงเบี้ยมันบ่นั่นได้
ที่ได้อยู่ประมาณ โล2,000หมดไปยัง
งามได้กระปูในชีสว่าง
ลงไว้
ในขั้นนองโอ้ย
เดือนหนึ่งเดือนสองก็ตัดออก
อืม
เดือนตัดมา
พอดี เก็บขายยามน่ะราคาจังได้โล30น่ะ
30 บาทบ่หรือ 30 บาท
30 พันเลยเนาะ
เออ
30,000ได้ยามอ่ะ
งามเกี่ยวเขาบ่
30,000 มันใช้ตกลง บาท
หมกพริกนั้นได้มันจะได้พริกขาวนะ
อย่าฮอดโลละร้อย
พริกขาวเพชร
พริกอันนี้แหละเอาเนี่ยตัวนี้แล้วมันกับเพชรอยู่เด้
ยังบอกเพชรนะ ที่ยังกับเพชรบ่ละกันบอกเพชร
อ๋อมีเพชรก่อนเพชร
บ่ได้
มีแต่นอนนะว่าบ่เผ็ด
มาพริกรุ่นนี่บ่เพชรก็มีได้ลุง
นอนบ่เผ็ดมักพริก
รุ่นชุมห้าปลูกอ่ะ
ดุดนี่
กันบอกเพชรขึ้นบ้านมันร่องมึงแล้ว
ถึกหมอกพริกอัน
มักพริกน้ำหมอกแล้วเนาะ
ถึงไว้ป้าคุณงูพับ
เริ่มบอกเพชรขึ้นบ้าน
เจ้ามักพริกอันนี้ก็ถือน้ำหมอกยามน้ำหมอกก็เจ้าก็ป้าโตไปเจ้า
มันผิดกับน้าจ้างกับบอกเพชร
บ้านขะย้องกันเด้เขายังซื้อมาซื้อน้ำเฮา น้ำเขาก็มีแต่มันบ่เพชรเขาซื้อลงกรุงเทพ
อืม
กับน้าบอกเพชร
เขาไปส่งเมื่อวานเนี่ย
พากันกินข้าว
อืม
<laughs> กลับมานะ
ตากหมอกพี่น้องเอ้ย กินข้าวตากหมอกว่าซั่นได้บรรยากาศ
บ่เผ็ดก็มีได้ อืม
อยู่ข้างเฮือนแม่แล่เนาะอันนี้
ก็ จับจุกแข่งกับเทือละคำเดียว
กินอยู่ข้างเฮือนแม่แล่
กันเออแบบนั้นกันได้อยู่
กินอยู่ในเตียง
แต่ของเฮาน่ะยาได้นี่นี่แม่นแล้วนี่ แต่ต้องกินเดียวกัน
สำหรับคลิปนี้เราก็สิได้ลาลงก่อนเนาะพี่น้อง สิได้จบคลิปลงก่อนเนาะ ให้สุเพิ่นกินข้าวตากหมอกกลางอากาศเย็นๆสบายๆเนาะ แซ่บอยู่บ่น้องวีเอ้ย กินเลยพี่น้อง ขอลาลงก่อนนะบัดนี้ ตากหมอกแบบสบายๆเย็นๆเนาะ